ขอขมาท่านแม่ครับ สภาวะการเจริญกรรมฐานพอเรารู้ไปถึงมันดับ เรารู้ว่าลมมันดับแล้ว มันเรารู้ว่ามันมันไปถึงฌานแล้ว แต่ทุกวันเนี้ยมันเกิดขึ้นที่ว่า อยู่เฉยๆมันไม่มีความคิด ปกติเวลาความคิดเกิดเราจะมีอะไรไปตัดมันทันที แต่เมื่อวานลูกจงกรมไปจงกรมมาจะนั่งอยู่ มาสงสัยเอง ทำไมช่วงนี้ความคิดมันหายไป มันเป็นว่างว่างลูกกลัวมากเลยกลัวตอนนี้ครับ เพราะความคิดมันไม่เกิดขึ้น เพราะปกติวิสัยของคนมันต้องมีความคิดร้อยพันประการมันหาวิธีหลอกล่อเราทุกวัน เออมาอย่างนี้แหละ อันนี้รัก อันนี้ชมเหรอ อันนี้โกรธ เราต้องรู้
อืม
แต่ตอนนี้มันไม่เกิดลูกนั่งพุทโธป้าจะทำอะไรครับ
ตอนนี้นะถ้าเกิดสภาวะนี้นะให้ดูอาการที่เป็นเท่านี้แหละไม่ต้องไปคิด อุปทานต่อลูกอาจารย์นะพอว่างปุ๊บไปอุปทานในว่าง
ใช่ครับ
ไปมีอุปทานในว่าง สมมติว่าว่างไม่อุปมาสมมตินะ ว่างถึงขั้นนี้แล้วลูกก็เห็นความว่างของลูกเห็นอย่างเงี้ยจนไปถึงที่สุดเลยเห็นอาการที่เฉยๆอย่างเงี้ย
อ๋อ ให้ดู
ให้ดูแค่นี้
ครับ
แต่ถ้าหากว่าลูกไปอุปทานในว่าง พอว่างปุ๊บอะ นี่เอ๊ะ อะไรเอ๊ะเนี่ยไปตีความว่างของตัวเอง
ใช่ครับ
ไปจุกจิกกับความว่าง นะไปจี้จิกไปถามไปอะไรไปสนใจในความว่างของตัวเองอันนี้อันนี้เรียกว่า อุปทานนะอุปทาน
ครับผม
แล้วก็สร้างภพสร้างชาติตรงนี้เองเนี่ยไปจิกไปจี้ไปสร้างภพสร้างชาติ
อื ม
ให้เห็นเฉยๆเห็นจนกว่า อันนี้จะหายไปลูก
ครับ
หายไป บางทีจะหายช้าบางทีจะหายเร็วนะไม่ต้องไปทำอะไรล่ะ
สาธุครับ
ไม่ต้องไปทำอะไรนะ ไม่ต้องไปเสียแรงที่จะไปคิดไปพูดไปทำกับสิ่งที่ กำลังเกิดอาการว่าง
อืม
นะอันนี้ตรงที่สุดตรงที่สุดและใช่ที่สุด ความว่างทั้งหลายก็ไม่เที่ยงเอออาการตรงนี้ก็ไม่เที่ยงมันไม่เที่ยงให้
ครับ
ให้ดื่มไปเลยกินไปเลยกินไปเลยกินแล้วก็เงียบๆไปเลยไม่ต้องไปคิดว่ามันเป็นพิษหรือเปล่าอย่างเงี้ยเออมันเป็นพิษหรือเปล่ามันจะมาทำให้เราหลงหรือเปล่า
ก็รู้ก็พอ ใช่ครับ เพราะมันว่าง
อ่า
ตอนนี้มันว่างว่างว่างผมไม่เคยเจอ มันจะว่างอะไรขนาดนั้น
อ่า
มันไม่ใช่วิสัยของคนปกติ
อ่าใช่ใช่
ลูกมองว่างี้
นะ
เลยต้องหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด่วน
อันนี้มันเกิดจากพลังของการฝึกมาลูก ฝึกมาตั้งแต่แรกเลยจนกระทั่งถึงวันนี้มันเกิดอันนี้แล้วบางคนก็เกิดบางคนก็ไม่เกิดลูกไม่เป็นไร นะคนไม่เกิดก็อย่าคิดอย่าคิดว่าเมื่อไหร่เราจะเป็นอย่างนี้อย่าคิด เพราะว่าที่ลูกจะมาถึงตรงนี้ลูกไม่ได้คิดให้มันเป็นลูกไม่ได้คิดให้มันเป็นอาจารย์ไม่ได้คิดให้มันเป็นลูกไม่ได้คิดเขาเป็นโดยธรรมชาติของเขา ถ้าไปโหยหาเขาไปโหยหาเนี่ยเมื่อไหร่มันจะมาเมื่อไหร่จะมา อย่างเงี้ย เมื่อไหร่จะมาเพราะเราคิดอย่างนี้ก็ไปจิกเขาทิ้งแล้ว อันนี้ก็ไม่ใช่เข้าใจไหมลูก เหมือนลูกปฏิบัติธรรมเนี่ยสมมติว่าตอนนี้ชั่วโมงนี้ลูกปฏิบัติกรรมฐานเนี่ย ลูกอยากได้ความว่างนะอยากได้ความสงบอยากได้เข้าไปถึงกรรมฐานจริงๆนะมันเป็นยังไงลูกอยากได้มากๆเลยใจจะขาดอยู่แล้วอย่างเงี้ย คำว่าอยากได้กับความตั้งใจปรารถนา คนละชื่อกันนะ ตั้งใจปรารถนาท่านเรียกว่าอธิษฐานบารมี ตั้งใจปรารถนาเหมือนพระโพธิสัตว์ที่ตั้งใจปรารถนาโพธิญาณแต่เราปรารถนาพุทธบริวาร ตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปถึงนิพพาน นะนะ ความปรารถนาเนี่ยสูงสูงอยู่ในหิ้งเลยอะนะ แต่ความอยากเนี่ยมันอยู่ต่ำตอนนี้ลูกอยาก ต้องแยกให้ดีด้วย เข้าใจไหม แต่ตั้งความปรารถนาได้ทุกครั้งที่ลูกบำเพ็ญ ว่าลูกปรารถนาอะไรนะเข้าใจไหมลูก ถ้าลูกช้าไม่ทันสังขารแล้วนะ ลูกอาจารย์นะ
ครับ
เนี่ยวันนี้ก็หลุดไปแล้วหนึ่งเปาะนะ
ครับ
พอเจออย่างนี้ปุ๊บ เหนือเลยลูกเหนือเลย
ครับ
นะเหนือเลย คือเหนือแล้วไม่ปรุงแต่ง กับความว่าง ไม่ไล่ตะคุบปุ๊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 บตะคุบปุ๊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 บเหมือนกบที่เต้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บอึ่งอ่างที่เต้นหนีคนปุ๊บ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 ไปไหนก็ไม่รู้เต้นอยู่งั้นตลอดนี่เรียกว่าเป็นอุปทาน ไม่เป็นปกติสุขไม่เป็นปกติธรรมในขณะที่เห็นอาการภาคปฏิบัติ ภาคปฏิบัติจะมีอาการเหล่านี้ อาการเหล่านี้ ฟุ้งบ้างว่างบ้างสงบบ้างอุเบกขาบ้างเฉยบ้าง ทุรนทุรายบ้าง ทุรนทุรายบ้างบอกไม่ถูกเลยมันเป็นอย่างนั้น ลูกคนนี้บอกตามจิตไม่ถูกไม่ต้องไปตามจิตนะคะไม่ต้องไปตามจิต จะคิดอะไรก็ปล่อยเขาคิดไป เนี่ยตัวรู้อยู่ตรงนี้สมมุติตัวรู้อยู่อย่างนี้นะตั้งให้ตรงอย่างนี้ก็จะเห็นหมดเลยว่าจิตไปไหนมาไหนความคิดไปไหน นะ อารมณ์ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง และความคิด มันก็แวบแวมแวมขึ้นมาท่านเรียกว่าเป็นสัญญาอดีตคิดไปอนาคต คิดมาก มาจากคิดเยอะอย่างนี้ทำให้จิตวิปลาสเพราะไม่มีกรรมฐานตัด ตัดภพตัดชาติแห่งความคิดไม่มีบริกรรมตัดภพตัดชาติถอนรากถอนโคนความคิด และสัญญาอารมณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ทุกขณะจิต ขอให้จิตดวงนั้นน่ะ ตั้งอยู่ใน ในเส้นทาง รับพรพุทโธธัมโมสังโฆ ให้มากต่อมากแบบสบายๆลง แบบไม่เครียดนะปัญหาที่กำลังเกิดอยู่เนี่ยไม่มากก็น้อยเนี่ย ก็จะทุเลาเบาบางไปได้นะจางจบไปได้ ทันการทันสังขาร นะลูกนะ